กลายมาเป็นโอ้โห
เออ
กลายมาเป็นโอ้อะไรน้อย
อุ๊ย มีปีโอ้
โอ้ อันนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันไปข้างทางแต่ถ้าเกิดเข้าสู่เส้นทางหลักเมื่อไหร่เตรียมซื้อของได้เลยพวก merch ต่างๆเสื้อผงเสื้อผ้าซีดงซีดี
ชื่อด้อมก็ยังไม่ได้ประกาศชื่อสีก็ยังไม่ได้ประกาศ
ชื่อเราก็ยังไม่ประกาศ
ไปประสาทคนเดียวอย่ามาประสาทกับคนอื่น
พักบ้างเนาะ
<laughs> ถ้าจะประสาทอะเอาอีกแล้วไอ้ฉันด่าอีกแล้ว
<laughs> เขาก็อุ
ให้ฉันวีนทุกคลิปเลย
นิยายเรื่องนี้ถูกซื้อไปวางแผนทำซีรีส์เกาหลีแล้ว นี่คือพล็อตเรื่องที่คู่ควรมากๆครับกับการถูกหยิบนำไปทำเป็นซีรีส์เกาหลีพล็อตเรื่องที่โดนใจหมู่คนรักซีรีส์และแฟนๆซีรีส์พร้อมจะเทใจเกาะขอบจอลงแดงว่าเมื่อไหร่จะมานะด้วยเรื่องราวของชายหนุ่มชเวยองฮุนนะครับที่เกิดมาพร้อมกับชะตาของการเป็นร่างทรงพลังในการรับรู้ถึงดวงชะตาของผู้คนสัมผัสได้ถึงคราวเคราะห์ของคนนั้นคนนี้ว่าจะมีและมาเมื่อไหร่พบเจออะไรมาผ่านวิกฤตชีวิตอะไรมาบ้างใครกำลังมีโชคลาภวาสนาผู้ใดจะได้เป็นเศรษฐีและผมยิ่งชอบมากๆเลยกับตัวละครนี้นั่นคือเขาสามารถดูโง่เฮงได้แบบชำนาญขั้นเทพเลยก็ว่าได้มองหน้าปุ๊บพร้อมกับสำรวจนิสัยก็สามารถบอกได้แล้วว่ากำลังจะเกิดเรื่องแบบไหนกับชีวิตคนคนนี้หรือคนคนนี้กำลังประสบพบเจอกับเรื่องอะไรอยู่พลังที่อลังการมากขนาดที่ถ้าหากควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ดีโลกใบนี้ก็ถึงคราวปั่นป่วนได้เลยเพื่อหลีกเลี่ยงกิเลสและธาตุแท้ในดวงชะตาเขาจึงต้องอาศัยอยู่กับหลวงพ่อที่วัดตั้งแต่วัยเด็กเพื่อฝึกจิตข่มกิเลสและเรื่องราวของยองฮุนก็เริ่มขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจออกจากวัดลงจากภูเขามาใช้ชีวิตแบบคนปกติเมื่อเข้าสู่วัย สามสิบ ปีและอยากเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาแต่ความสามารถของเขาขนาดนั้นน่ะบอกเลยนะครับมีแต่ความบันเทิงเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนอกจากจะได้เห็นความสามารถในการมองคนขั้นเทพของยองฮุนแล้วเรื่องนี้ยังให้มากกว่าความบันเทิงอีกด้วยครับคือเราสามารถมีทักษะการดูโง่เฮงเข้าใจเรื่องดวงชะตาแล้วเอามาปรับเข้ากับชีวิตจริงเราได้อีกด้วยผู้แต่งเล่าออกมาได้แมทช์กับชีวิตจริงมากๆเลยครับเผลอๆเวลาอ่านไปนะถึงช่วงที่เขาดูโง่เฮงเราก็จะดูโง่เฮงหน้าตัวเองไปพร้อมกันด้วยความน่าติดตามผมให้สิบเต็มสิบเลยครับส่วนความลงแดงก็สิบเต็มสิบไม่แพ้กันนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแปลจากเกาหลีมีทั้งหมดแปดเล่มจบตอนนี้ออกมาสองเล่มแล้ว เนี่ยเขาแบบ Red Devil อ่ะเป็น BABYMONSTER Devil นะครับสวยสวยแต่ว่า costume รอบนี้ก็ส่งนะดูแบบเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์แต่งเหมือนกันเลยแต่ว่าทุกคนมีเสน่ห์ที่แบบฉีกออกมาแต่ละคนที่แตกต่างกันมากแล้วก็เด่นทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบหายากนะในมุมที่แต่งเหมือนกันแล้วยังเด่นแตกต่างกันได้สวยทุกคนเอาว่าง่ายๆคือพอดู
อืม แตกต่างกัน อืม
performance นี้จบอะต้องคีบวงว่ะ
ดีอ่ะ
<laughs> ทุกคนมีความ visual ทุกคนมีความ เออทุกคนมีความ visual ส่วนฉากเนี่ยมีการปรับเค้าโครงเดิมจาก เอ็ม วี หลักสิ่งที่ใช้แตกต่างไปก็คือจะเป็นเรื่องของแสงแสงเขาจะเน้นไปที่สีชมพูสีม่วงค่อนข้างเยอะแล้วก็สีเหลืองนะครับตั้งแต่ school version แหละแต่ว่าใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะใช้เป็นสีสว่างๆสีนีออนขาวๆนวลๆหน่อยเพราะว่า costume มันสีฟ้าด้วยถ้าใช้สีม่วงสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะตัดเกินไปแล้วจะไม่สวยส่งให้ผิวน้องไม่ค่อยเด่นนี่แล้วก็
อืม
stage BABYMONSTER
เออ
แล้วก็เป็นรูปเบสบอลนะ
คอนเซปต์คอนเซปต์ไง
อ่าเพราะ batter up มันเป็นคำที่ใช้ในวงการเบสบอลนะในการเรียกคนมาตีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้โหเล่นตาโอ้ยน่าหยิกจริงเลยเด็กคนนี้ เขาแยกส่วนร่างกายดีเนาะ
อู้ขาวโอ้โห
คือ คือ คือ
ที่
คุณรามิเขาแบบสีเดียวกันกับ stage ไปแล้วอะ
ทุก stage
ไม่ใช่โคนแล้วอะ นางฟ้าปะครับโทษทีโอ้โห สะออนเนาะ
อืม
สะออนว่ะเขาสวยมากเลยอะทำไมโรล่าสวยขนาดนี้วะไม่เข้าใจว่ะ makeup อันเนี้ยพี่ว่าดีกว่า school version แล้วด้วยความที่น้องปล่อยผมด้วยแหละก็เลยเด่นมากขึ้นไปอีกตาก็คมเข้มมากขึ้น school version เขามัดผมไง makeup นี่ดีขึ้นกว่า school version เยอะมากเลยอะ
ฉันชอบสคูลมากกว่าอันนี้ดูเบา
อ้าวอันนี้เบาเหรอ
อืมอันนี้เบากว่าสคูลแต่ชอบปีกด้านหลังน้อง
อืม
<laughs> ฮ่า
มันเหมือนกระเป๋าเลยเนาะ
ใช่ไหม เออ
ไหนอู้สิ
<laughs> ต้องคงต้องฝึกไง มันไม่ฝึกก็ไม่ได้หรอก
ชอบว่ะชอบจ้างแบบมันไม่ใช่แบบลงปุ๊บแล้วขึ้นเลยอ่ะมันแบบปึ้งแล้วก็ค่อยๆขึ้นแบบ slow slow พี่ว่าหลายๆคนที่โดน BABYMONSTER ตกอ่ะหมายถึงว่าคนใหม่ๆนะคนใหม่ๆที่แบบเริ่มเข้าด้อมเริ่มมาทำความรู้จักกับน้องๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ชอบตั้งแต่ดู เอ็ม วี แต่หลายๆคนอ่ะเริ่มโดนน้องตกเริ่มตกหลุมรักน้องตอนเห็น stage performance ต่างๆเห็นความสามารถน้องในด้านการเต้นหลายๆคนโดนตกจาก stage
อืม
เธอเป็นเหมือนกันปะอยู่ในประเภทแบบนั้นปะเวลาเธอชอบศิลปินอะเธอชอบที่ เอ็ม วี ได้ไหมหรือว่ามาชอบที่ตอนเขาโชว์ stage โชว์ performance แล้ว
ชอบตอนโชว์ stage ไม่รู้จักเลยจนแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วเจอ performance อะไรอย่างเงี้ยตอนเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นอย่างส่วนตัวพี่พี่ลองกลับมาคิดกับตัวเองอะอะไรที่ทำให้แบบตกหลุมรักแบ็คพิงได้ขนาดนั้นแล้วอะไรที่แบบปัก main น้องลิซ่าขนาดนั้นอะไม่ได้แบบว่าเริ่มรู้จักแบบปักตั้งแต่ตอนดู เอ็ม วี นะถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยนั้นก็ไม่ได้ดูแล้วแบบตกหลุมรักมากขนาดนั้นตอนช่วงที่น้องเดบิวต์อะแต่มาตกหลุมรักตอนเขาโชว์
อืม
stage performance หลังจากนั้นก็ตามเรื่อยๆมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็มาตามดู เอ็ม วี แล้วมันก็อินมากขึ้นกว่าเดิมจากตอนแรกที่ดู เอ็ม วี แล้วไม่อิน
อืม
มาดู stage เลือก main ได้แล้วชอบมากแล้วก็กลับไปดู เอ็ม วี แม่งอินกว่าเดิมอีกอินกว่าตอนแรกก็เลยแบบเอ้าทำไมไม่เหมือนกันวะการตกหลุมรักเหรอ
อืม อืม
เราจะมองคนที่เราชอบเปลี่ยนไป ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะอธิบายคำนี้ว่าไงดีวะทุกคนนิยามคำนี้ได้ไหม situation มันเป็นแบบเนี้ยสถานการณ์เป็นประมาณเนี้ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ไงปีกมังกรน้อยจริงด้วยหรือหางนะต้องมีหางสักหน่อย รู้สึกว่าใน stage เนี้ยพี่ว่าเขา
อ่า
cutting น้อยลง การเหวี่ยงกล้องดูน้อยลง แต่ก็ยังเหวี่ยงกล้องอยู่นะ แต่ว่าใช้ภาพเป็น long shot แทนอะ
อืม
เป็น extreme long shot แทน
เป็นภาพกว้างๆแทน
เป็นภาพกว้างแทนให้เห็นความแบบเป็นกรุ๊ปมากกว่าที่จะจับเป็นรายบุคคลเหมือน
อืม
school version อะ school version มีการจับเป็นรายบุคคลมากกว่า แต่เนี้ยด้วยความที่ stage มันใหญ่เนาะอยากให้เห็น stage เห็นพื้นที่กว้างๆเห็นลายเต้นของน้องชัดๆเห็นการเป็นกรุ๊ปชัดๆก็เลยใช้ภาพที่แบบมันกว้าง
อืม
บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมุมกล้องมันมึนจังเลย มันต้องเหวี่ยงเยอะขนาดนั้น ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเพราะด้วยความที่มันเป็น live performance มันต้องเห็นหลายๆมุม มันต้องมีการเล่นกับกล้องบ้าง ไม่ใช่แค่แบบกล้องนิ่งไปมาอะไรอย่างนั้น
อืม
มันก็มันก็มีความเหวี่ยงบ้างเป็นปกติเป็นธรรมดานะ อันนี้น้อยแล้วนะ ถ้าไป stage อื่นหรือไปรายการอื่น
อ้วกได้เลยนะ
ที่ไม่ใช่ของเขาอะมีนะ มีตัวอย่างอ้วกๆอยู่
คนเขาคงจะไม่เข้าใจเวลากล้องแบบว่าทำไมไม่ตั้งตรงๆวะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการเอียงซ้ายเอียงขวาบ้างคนดูก็เลยแบบว่าเวียนหัวนิดนึงฉันว่าแต่ฉันเป็นประเภทที่กล้องหมุนไปทางไหนกูเอียงคอตามอย่างนี้เลย
ต้องคิดง่ายๆมันเป็น feel เหมือนคอนเสิร์ตอะเพราะว่าด้วยความที่เขาทำให้ภาพ live performance เป็น feel คอนเสิร์ตเป็นโชว์ มันจะแค่กล้องนิ่งๆ ตัดไปภาพกว้างอีกมุมนึงที่อยู่ฝั่งซ้าย ตัดไปภาพกว้างที่อยู่ฝั่งขวา
อืม
มันไม่ได้ให้ feel ของความยิ่งใหญ่ของ beat ของการออกลวดลายท่าเต้นที่ว่ามันต้องมีการขยับ ถ้ากล้องนิ่งเกินไปกล้องแข็งเกินไปภาพก็จะไม่ impact ภาพจะไม่สวย มันก็เลยต้องมีการเหวี่ยงกล้องบ้าง เล่นกับกล้องบ้าง ปรับมุมกล้องบ้าง เพื่อให้มันมีเขาเรียกว่ามี movement มากขึ้น เพื่อให้มันมีพลังมากขึ้น จริงๆ ต่อให้คุณขยับตัวออกท่าเยอะเต้นเยอะแต่กล้องแม่งตั้งนิ่งอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแค่คนเขาเรียกว่าอะไรมันออกแรงแค่คน แต่ภาพไม่ได้ impact นึกออกใช่ไหม
อืม
เออคือคนออกแรงเยอะมากแต่ภาพไม่ได้ impact ส่งพลังไม่ถึง แต่ถ้าเกิดมันมีการปรับให้มันหมุนนิดนึง มีการ dolly มีการ pan อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้อารมณ์มวลอารมณ์มันมันส่งมากขึ้นกว่านะครับมันเลยเป็นแบบนั้น นี่นี่นี่
นี่
บอเดเก เอ
เออ้
ยคนสวยค่ะ
ไปละไปละไปละ
หน้าเขา
เออแต่ละคนแบบแสดงสีหน้าได้แตกต่างกันนะ
เอ อ เออทุกคนแบบมี inner อันนี้เท่เลยอ่ะ
อืม
อันนี้แบบขี้เล่นอันเนี้ยเซ็กซี่เลย <laughs> อันนี้ก็เซ็กซี่แต่เป็นอีกแบบเซ็กซี่แบบน่ารัก นี
นี่
ทัก่ ไก่ทักไก่
ค่าเออท่าไก่รอบก่อนเขาจะเห็นเป็นภาพรวมใช่ไหมแล้วก็มีแต่
<laughs> แล้วก็เห็นเป็นสามคนมันยืนเป็นเหลี่ยมพอดีแต่นี้คือเขา
อืม
close up เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาข้างหลังหน้าไก่
โคสอัพเลย อืม มันชอบตอนตบ
ตบขาละ
ตบขา แดนเซอร์เต้นอย่างเต็มเลยเลิศมาก
Move on CHIQUITA ดีมาก
<laughs> Move on
มู น่ารักเนาะ
Better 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 Up นี
นี่
เป็นไงลูกสาวฉัน
่ คนสวยค่ะ
สวย
อีกสองปีรอเลย เผลอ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 ปีหน้า
ปีหน้า <laughs> ปีหน้ามาอีกแนวนึงแล้วนะ
ปีปีหน้าคือแบบ อืม แล้วเขาโตสุดด้วย พี่ว่าอาจจะต้องรอสัก สองสาม ปี เพราะว่าน้องๆได้โตด้วย เพราะตอนนี้ สิบห้า สิบหก กันเองถึงให้ใคร เอ็ม วี พี ใน stage นี้ อย่าง stage ที่แล้วอ่ะ ตอนแรกก็แบบว่าโดน charisma ของเจ้ารามีกับน้องแพรไป
ท่านี้เหรอ
ถ้าเนี่ยเธอให้
โลล่า
เนาะแต่ก็เลือกยาก เพราะว่าด้วยความที่แบบ ตอนแรกก็ว่าจะให้โลล่าแต่ว่ามันเท่ากันหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วเขาไม่ใช้มุมกล้องเดิมๆเหมือนอันก่อนอ่ะเขาแบบ
อืม เออ
ทำให้เห็นแบบแต่ละคนด้วยอ่ะอันนี้ฉันว่าได้ซีนทุกคน
เออคือ คือด้วย อ่าใช่ใช่
ทุกคนมีซีนอ่ะ
มันได้เห็นภาพรวมมากกว่า stage ไหนๆ ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนเด่นเท่ากัน แต่ถามว่ารู้สึกว่าต้องมนต์สะกดกับใครมากที่สุด stage นี้ก็พี่ว่าก็น่าจะ
อยากให้น้องมีแบบวาไรตี้แล้วอ่ะแบบเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอ่ะ
นี่เนาะ เขาคงมีแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ปล่อย
อืม
รอปล่อยอื่นๆ จนครบแหละ มันจะมีอีกไหมอะ
อืม
live performance พี่ว่ามันก็ครบแล้วนะ
ฉันว่าพอแล้วพอเถอะ
มัน เออ live performance ต้องต้องพักแล้ว พี่ว่าอันนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว ถ้าจบที่อันนี้คือพอดีแล้ว
เออ
แต่ถ้าเกิดมีอีกอันนึงพี่ว่าพี่ว่าเยอะไปแล้ว
มันเริ่มเยอะแล้วฉันว่าแค่เนี้ย
แล้ว แล้วมันจะไม่ได้รู้สึกแบบตกรู้สึกลุ่มหลง
อืม
หรือรู้สึก crazy มากเท่าช่วงแรกๆมันต้องเป็นเป็นคอนเทนต์อื่นเนาะ
เออ ใช่ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์
เป็นวาไรตี้นะ
เออเป็นวาไรตี้
เออไหนๆก็ได้อยู่บ้านอยู่ในเออเป็น
เป็นแบบว่าเป็น vlog
vlog แต่จริงๆอ่ะเขาปล่อยพวกแบบเป็น making film มาให้เราดูอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็เป็น behind the scene อารมณ์พวกนั้น แล้วหลุดจากตัว performance behind ปุ๊บ พี่ว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์แหละอันนี้จากการคาดเดานะครับ
อืม
อันนี้มีคนคอมเมนต์บอกว่าที่มันขึ้นร้อยล้านวิวเนี่ย ก็เพราะว่าคนติติคนด่าๆกันนี่แหละ คิดยังไงกับคำนี้ ได้กระแสจากเรื่องติเรื่องด่าเยอะเธอคิดว่าไง
ไปเสพข่าวดีๆบ้างนะ คนที่คิดแบบเนี้ยทำไมเป็นไรอ่ะ
เหนื่อยเนาะเหนื่อยที่ต้องมาอธิบายอะไรแบบนี้
เออ
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ไปประสาทคนเดียวอย่ามาประสาทกับคนอื่น
พักบ้างเนาะ
<laughs> ถ้าจะประสาทอ่ะเอาอีกแล้วไอ้ฉันด่าอีกแล้ว
<laughs> เขาก็อุ
ให้ฉันวีนทุกคลิปเลย
รับบท devil
เออ
เขาอุตส่าห์ทำอะไรสวยๆงามๆมาให้เขาอุตส่าห์แบบลงทุน
อืม
stage สว่างสว่างผิวออรงออร่าให้ตกหลุมรักกับน้องๆเยอะๆขนาดนี้ให้เราได้ยิ้มให้เราได้เคลิบเคลิ้มเพลิดเพลิน
เออ ยิ้มเยอะๆอืม จิตใจเราอะสมบ <laughs> ไม่ไม่ใช่เอาใหม่
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
จิตใจเราทำให้มันขาวสะอาดคิดแต่สิ่งดีๆ
อืม
ถ้าเครียดมากๆก็ดูหมาดูแมวบ้างอะไรบ้าง
มอง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะปิดท้ายไปด้วย Dance Practice นะครับ